Inte
<laughs> Jo. Den är så stor. Lite stor.
Nej, inte så stor.
Inte stor? Jo. Maybe you wanna have a lampa där.
Nej.
Över sängen.
Varför? I don't use so much lampa. I use bara det.
Maybe you do like Pa and be crazy. Sleep here.
Vem? <laughs>
<laughs> Pa. Yeah, they sleep by himself, herself.
มื้อนี้ข้อยทำความสะอาด
Nej. Mm.
ห้องออฟฟิศหน่อยข้อยค่ะทุกคน
Oj.
จัดของ
Åh.
นั่นแหละ รองเท้าราคาแพงก็จะเอาขึ้นมาไว้ข้างบนนะคะ มีรองเท้าราคาแพงอยู่4คู่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นของเอ็กโก้คู่นี้1,200คู่นี้นะ1,500อันนั้นนะ อันนี้ของแก้นนะคะทุกคน อันนี้นะ2,300นะคะ2,300โคนนะคะ เป็นรองเท้าที่แพงที่สุด อันนี้ก็ อ่อนขาวนั่นแหละค่ะทุกคนแต่ซื้อมายังบ่ทันได้ใส่ออกข้างนอกจักเทื่อใส่ออกกำลังกายอยู่ในบ้าน แล้วก็เอามาเก็บไว้คือเก่านะคะ รักษาสภาพให้มันใหม่นะคะ เดี๋ยวหน้าร้อนก็จะใส่นะคะข้อยตั้งใจว่าจะซื้อสีดำอีกนะคะ แต่ว่าเอายี่ห้อหกกานะคะทุกคนนั่นแหละ ใส่ดีดี อันนี้1,700เด้อค่ะเนี่ยที่ไปซื้อ งวดแรกนะ ราคาแค่999นะคะ ที่เขาลดราคา แต่ว่ามันเบอร์ใหญ่เกินไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนก็เลยได้เอาอันนี้นะคะ ทุกคนก็จะแพงหน่อยแต่มันก็สวย ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อย เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะทุกคน นั่นแหละเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะคะมานั่งคุยกันอยู่ห้องนี้นะคะ ค่ะวันนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ ตอนนี้ก็ เสร็จภารกิจกินข้าว อาหารเช้าเสร็จแล้ว ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังบ่ได้อาบน้ำหรอกค่ะว่าจะอาบน้ำตอนแลงเทื่อเดียวนะคะ นั่นแหละ ก็ก่อนอื่นนะคะต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกนะคะแล้วก็เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักส่งกำลังใจมาให้นะคะ คลิป ก่อนนะที่ มี FC หลายคนนะคะทุกคนตำหนิข่อยเรื่อง ทั้งเว้าทั้งกินจั่งซี้นะคะ แล้วข่อยก็บอกเหตุผลไปนะคะว่าเป็นหยังข่อยจั่งค่อย เปลี่ยนมาจากแต่ก่อนข่อยก็กินเสร็จแล้วจั่งค่อยทักทายจั่งค่อยเว้านะคะ เหตุผลข่อยก็คือแต่ก่อนน่ะข่อยมีเรื่องราวเว้าเยอะแยะนะคะทุกคน เพราะว่าข่อยเว้าพื้นพ่อใหญ่ฝรั่งข่อยเว้าเรื่องอุปสรรคแล้วก็การใช้ชีวิตที่ข่อยมีปัญหากับพ่อใหญ่ฝรั่งเรื่องราวที่เล่ามันก็เลยหลายนะคะทุกคน แล้วทีนี้พอเรื่องราวที่ข่อยเว้าไปน่ะมันก็เบิดแล้วนะคะข่อยก็เลยเปลี่ยนการทำคลิปใหม่นะคะด้วยการเทิงกินข้าวไปนำเทิงเว้าไปนำเพื่อที่จะให้คลิปวิดีโอของข่อยน่ะยาวขึ้นนะคะ เพราะว่าข่อยบ่มีเรื่องราวที่จะเว้าหลายคือเก่านะคะทุกคน เพราะว่าเรื่องใจความสำคัญมันเว้าแค่นาทีหนึ่ง2นาทีจั่งซี้ก็จบแล้วจั่งซี้นะคะ นั่นแหละข่อยก็เลยมาใช้วิธีการกินไปนำเว้าไปนำนะคะสาเหตุหลักก็คือว่าจากการที่ข่อยเบิ่งประมวลผลนะคะว่าคลิปแต่ละคลิปน่ะจำนวนคนเบิ่งเท่าใดเท่าใดแล้วก็รายได้ที่คิดเป็นเงินเท่าใดเท่าใด แล้วข่อยก็มาประมวลผลด้วยตัวข่อยเองว่าFC ที่เบิ่งคลิปข่อยในจำนวนที่มีปริมาณเท่ากันแต่ว่าได้เงินน้อยนะคะนั่นก็หมายความว่าเขาน่ะบ่ได้เบิ่งคลิปเราบ่ได้เบิ่งโฆษณาเราเขาก็จะข้ามไปสมมุติว่าข่อยกินข้าวอยู่นี่แล้วไปเว้าตอนท้ายเขาก็จะบ่เบิ่งข่อยตอนกิน เขาก็จะข้ามไปเบิ่งตอนที่ข่อยน่ะเว้าว่าข่อยเว้าเรื่องหยังจั่งซี้นะคะนั่นน่ะก็หมายถึงว่าข่อยก็จะบ่ได้เงินจากค่าโฆษณานะคะทุกคน แต่คลิปที่ข่อยเทิงกินเทิงเว้าไปแล้วจำนวนเงินมันเพิ่มขึ้นนะคะ นั่นแหละนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ข่อยมาเฮ็ดคลิปเทิงกินเทิงเว้าไป แล้วก็มี FC หลายคนนะคะที่ตำหนิว่าให้ข่อยนะคะว่าการกินเทิงเคี้ยวไปกินไปเว้าไปนี่มันมารยาทสังคมไทยเขาบ่เฮ็ดกันว่าซั่นนะคะแล้วก็คือเทิงตำหนิเทิงสั่งสอนข่อยนั่นล่ะค่ะข่อยขอบอกว่าข่อยรู้ดีนะคะ เรื่องนี้เรื่องมารยาทไทยข่อยรู้ดี แต่ว่าข่อยทำ YouTube ข่อยอยากได้เงินคือกัน แล้วคนอื่นเขาก็เฮ็ดนะคะบ่แม่นแต่โตข่อยนะคะข่อยเพิ่งมาเฮ็ดบ่กี่คลิปเองเทิงกินเทิงเว้าไปนะคะ แล้วข่อยขอย้อนกลับคืนไปถามพวกคุณที่ตำหนิข่อยแน่ว่า เวลาเจ้ากินข้าวกับผัวกับพ่อกับแม่กับลูกกับเต้ากับญาติพี่น้องกับหมู่กับพวกเพื่อนฝูง พวกเจ้าบ่คุยกันติ ให้ถามแหน่ข่อยบ่เชื่อดอกว่า กินข้าวกับพี่กับน้องแล้วน่ะจะบ่ถามบ่คุยบ่เว้าอิหยังแนวกินแซ่บบ่จั่งซั้นเป็นใดเลยข่อยบ่เชื่อว่าสิบ่เว้า อันนี้นะอย่าสมา ตำหนิคักหลายคันผู้หมู่เจ้าบ่ชอบข่อยนะคะ ก็บ่ต้องมาเบิ่งข่อยเลย อันนี้ความรู้สึกของข่อยคิดว่าคนประเภทนี้เหล่านี้น่ะบ่ชอบข่อยนะคะ คือจะตำหนิข่อยได้ทุกเรื่องบ่ว่าข่อยจะเฮ็ดหยังนั่นล่ะค่ะ ในเมื่อคุณบ่ชอบข่อยบ่ชอบฉันแล้ว คุณมาเบิ่งหาสแต็กคุณเฮ็ดหยัง นะคะ ข่อยว่าจะบ่โมโหเด้ แต่ว่าข่อยอธิบายให้ฟังแล้วว่าเหตุผลข่อยที่ทำคลิปกินไปเว้าไปนี่ เพื่อหยัง นะคะ ยังมาว่าให้ข่อยอีกอยู่มาสอนข่อยอีกอยู่ว่ามารยาทไทยว่าซั่น ข่อยเรียนมาพร้อมข่อยรู้ดีว่ามารยาทไทยเป็นจั่งใด แต่ว่าข่อยทำ YouTube ข่อยก็อยากได้เงิน จำไว้ในหัวสมองแน่ว่าเขาน่ะทำคอนเทนต์เขาเฮ็ดคอนเทนต์เขาอยากได้เงินเขาเลยเฮ็ด ให้คิดแบบนี้แน่บ่แม่นว่าจะมาจับผิดแล้วก็มาต่อว่าให้แต่ข่อย แน่จั่งซี้แหล้วข่อยอารมณ์ขึ้นอีกแล้ว ว่าจะสงบสติอารมณ์บ่โมโหได้เนี่ยนั่นแหละ อยากจะบอกนะคะ ทุกคน เจ้าไปเบิ่งดูว่าคลิปที่เขาทั้งกินทั้งเว้าน่ะ เขาได้มีเงินสร้างบ้านสร้างหยังเห็นบ่ทั้งบ่าวเฒ่าบ่าวใดแน่ที่เขาทั้งกินไปเว้าไป ยายนั่นยายนี่ที่เขาที่เว้าทั้งกินทั้งเว้าคือบ่ไปว่าเขาแหน่คือว่าเสียกะโหลกว่าให้แตะกูแท้กูสูนเว้ามาเหรอ คันบ่มักกูน่ะอย่ามาเบิ่งกูเถาะอย่ามาตำหนิทุกสิ่งทุกอย่างที่กูเฮ็ด กูเฮ็ดนี่เพราะว่ากูอยากได้เงินคือกัน กูทำ YouTube นี่กูคิดดีแล้วกูจั่งค่อยเฮ็ด ให้กูว่าซะเถาะ นี่แหละ อ้าวจิบกาแฟจักหน่อย นี่แหละทุกคน ตามจริงแล้วนะตั้งใจว่าจะบ่มา เว้าได้แน่แต่มันขึ้นมันสูนมันมาสอนกันแบบที่ว่า คือเฮาน่ะ อายุ3 ปีนี่แหม นั่นแหละ เว้าพื้นเรื่องรู้ดีมารยาทไทยน่ะกูรู้ดี แต่กูอยากเฮ็ดเพราะกูอยากได้เงิน รู้ไว้แน่ สูนว่า ระงับสติอารมณ์จักหน่อยก่อน <laughs> นั่นแหละ แต่ว่า สำหรับFC ที่จะเข้าใจข่อยนะข่อยก็ขอโทษขออภัยที่มาใส่อารมณ์แบบนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่บ่สมควรที่สิมาว่าให้ข่อยเด้ทุกคน ทุกคนหลายคลิปเขาก็เฮ็ดคือกัน นี่แหละข่อยถึงอยากถามกระดูกหน้ามันแน่ว่า เวลามึงกินข้าวกับพ่อกับแม่มึงน่ะ กับลูกกับเต้ากับผัวมึงน่ะมึงบ่เคยคุยกันติในพาข้าว อันนี้ว่าให้กูทั้งกินทั้งเว้า นี่แหม มันสิเป็นหยัง มันเป็นดักหัวมึงติมึงว่ามักกูมึงก็อย่ามาเบิ่ง กูสูน เอาเซาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน นั่นแหละ ตอนแรกนะว่าจะเว้าค่อยๆเด้นี่ว่าจะบ่ตอบโต้เด้นี่ว่าจะมาเปิดอันนี้ให้ทุกคนเบิ่ง <laughs> ก็เลยสูนก่อนนะคะนั่นแหละค่ะเขาอยากที่จะให้เข้าใจนะคะ เขาก็ ทำมาหากิน เขาเฮ็ดแบบนี้เขาคิดดีแล้วล่ะ เขาจังค่อยเฮ็ด นั่นแหละบ่ต้องมา บอกเขากระดอกกระเดียดอกมาตำหนิทุกสิ่งทุกอย่างเลยบ่เข้าใจคือกัน ว่ากูเฮ็ดอีหยังไปน่ะ มันผิดอีหยังกระดอกกระเดียแท้สูจังค่อยมาถ้าจอบว่าให้ตะกูแท้ กูเงิดหลาย อย่าให้กูออกสื่อเด้อว่าอีใดแน่ นั่นแหละ กูบ่อยากออกสื่อซื่อๆนั่นแหละบ่มักกูก็อย่าเข้ามาเบิ่ง นั่นแหละช่องอื่นมี เยอะแยะที่เขามารยาทดีพวกดาราหมู่นั่นไปเบิ่งเขาทำไมมาเบิ่งกูเฮ็ดหยัง กูบ่แม่นดาราเพราะสิได้มา ห่วงสวยอยู่ตลอดเวลา กูทำงานทำมาหากิน กูอยากได้เงินจาก YouTube กูก็เฮ็ดไป มันเป็นหยังหนักหัวหยังมันก็ดอแท้ เอาแค่นี้ก่อน นะคะ ขอโทษขออภัย FC ผู้น่ารักทุกคนนะคะ <laughs> มื้อนี้น่ะปรี๊ดแตกอีหลีค่ะทุกคน ตอนแรกน่ะตั้งใจว่า จะบอกค่อยๆเด้จะบ่ด่าแต่พอบอกไปแล้วนะมันจะขึ้นที่หลังนะคะ มันจะขึ้นที่หลังต้องเข้าใจด้วยนะคะเอาคลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ FC ที่น่ารักนะคะ บ๊ายบายค่ะ